สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Urai จะพามา ชมการทำไข่เค็มนะคะเพื่อนๆ เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง เพื่อเราจะได้เก็บไว้กินนานๆ อันนี้ป้าได้ไข่มาถูกก็เลยจัดไปค่ะ ติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Urai จะพามาชมวิธีการถนอมอาหาร คือเราจะมาทำไข่เค็มกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะไข่ ป้า Urai ได้ไข่มาถูกมากๆ ไม่รู้ว่าทางร้านเขาขายผิดราคาหรือว่ายังไง 10 ฟองเนี่ยเขาขาย 3 โครน เท่ากับ 15 บาททางเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมีไข่ไก่นะคะ อันนี้คือไข่ไก่เขาจะสีขาวค่ะทางประเทศเดนมาร์ก เราก็จะมีเกลือป่น อันนี้คือน้ำส้มสายชูนี่ป้าเอาไข่แช่ไปแล้ว วิธีทำของเราก็คือเราก็เอาไข่มาแช่ในน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไข่ เราแช่ไว้สักประมาณ กะเอาค่ะสักพักหนึ่ง 2 นาที 3 นาทีแล้วแต่เลยค่ะ นั่นเนี่ยเราก็มาคลุกกับเกลือ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ในกระป๋องเอาไว้นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะตะกี้ป้าทำไปสักพักแล้ว นึกได้เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ แช่น้ำส้มสายชูแล้วก็มาคลุกกับเกลือคลุกเคล้ากับเกลือ ให้เกลือติดให้ดีให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ประมาณสัก 15 วันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ ตอน 15 วันค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เก็บเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามาติดตามชมกันอีกครั้งนะคะ อีกสัก 15 วันต่อมานะคะ ค่ะ พอเราใส่ในกระป๋องพลาสติกเอาไว้ ให้ <laughs> ป้าจะทำสักประมาณ 30 ฟองค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้ให้สนิทแล้วก็เอาเก็บไว้ในที่อุณหภูมิห้องปกติค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอีก 15 วันเรามาเปิดดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ ว่าไข่เขาจะแดงอร่อยหรือเปล่า ค่ะ เราติดตามชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งติดตาม กลิ้ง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 ให้ป้า Urai ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ